พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ ประปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับช่วงของการนำข้อกฎหมายเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาแชร์ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้ทราบนะครับ แล้วนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์กฎหมายเกี่ยวเรื่องของ ความผิด ฐานหมิ่นประมาทนะครับผม และท่านอาจจะเคยประสบพบเจอกันมาบ้างในในเรื่องนี้นะครับผม ผมจะขอยกเป็น เป็นตัวอย่างอุทาหรณ์นะครับ เรื่องหนึ่งที่ ที่ได้มีการ พบเจอนะครับ ก็คือว่ามีการ มีการไปหมิ่นประมาทเนาะหรือการไปใส่ความกับผู้รับเหมาก่อสร้างคนหนึ่งนะครับ โดยที่ว่า ผู้รับเหมาก่อสร้างคนนี้เขาโดน บุคคลคนหนึ่งเนี่ย พูดพูดในทำนองที่ว่าพูดกับบุคคลอื่นในทำนองที่ว่าเนี่ยเป็นผู้รับเหมาเฮงซวย ไปเอาผู้รับเหมาเฮงซวยที่ไหนมาสถุนนะครับ ไปพูดกับ คนอื่นแบบนี้นะครับผมทีนี้เนี่ย ก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้อยคำว่า เอาผู้รับเหมาเฮงซวยที่ไหนมาสถุนอย่างเงี้ยแล้วไปพูดกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นเป็นการหมิ่นประมาทหรือเปล่านะครับผม ก็ได้มีคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับ ออกมานะครับผมในทำนองที่ว่านะครับผม คำว่าเฮงซวยนะครับ เป็นเพียงการดูถูกเหยียดหยามนะครับสบประมาท ทำให้อับอายเจ็บใจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นการใส่ความทำให้เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือเกลียดชังนะครับ แต่ว่านะครับผมแต่ว่าเมื่อฟังประกอบกับคำว่าสถุนแล้วนะครับ บุคคลทั่วไปเนี่ยย่อมเข้าใจได้ว่า เป็นผู้รับเหมาที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ คุณภาพต่ำ ไม่ดี ต่ำช้าเร็วทรามนะครับผมคำว่าสถุนเนี่ยนะทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้อยคำดังกล่าวเนี่ยจึงอาจจะทำให้เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง จึงอาจเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างจากคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ได้วินิจฉัยถึงคำว่าเฮงซวยและคำว่า สถุนนะครับผม สรุปเลยนะครับผมคำว่าเฮงซวยนะครับ เป็นเพียงแค่การดูถูกเหยียดหยามสบประมาทนะครับทำให้เจ็บใจแต่ไม่ถึงกับเป็นการใส่ความทำให้เสียหายแต่เมื่อฟังประกอบกับคำว่าสถุนแล้วนะครับสถุนเนี่ยโดยเนื้อหาเนี่ยโดยความหมายของคำว่าสถุนก็หมายถึงการที่คุณเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพ คนที่ไม่ดีนะฮะต่ำช้าเร็วทรามอะไรทำนองนี้ ซึ่งศาลฎีกาก็มองว่า เป็นเรื่องของบุคลิกของคนดังกล่าวนะครับผม ก็เป็นการหมิ่นประมาทได้นะครับผม นี่ก็คือข้อกฎหมายนะครับ ที่ผมอยากจะนำมาแชร์ให้กับทุกท่านฟังในวันนี้ในเรื่องของการหมิ่นประมาทนะครับ ยังไงในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ก็ต้องสวัสดีครับ